สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมาเจาะดวงการเงินในเดือนกันยายนกันนะคะสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวพระจันทร์ค่ะ อันนี้จะไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่า 2 วันครึ่งก็โคจรย้าย 2 วันครึ่งก็โคจรย้ายอีกนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้จะไม่มีดาวอะไรเป็นรออยู่ในภพการเงินไปกระตุ้นเลยค่ะ เรื่องเงินนะคะ มันเหมือนว่าจริงๆเดือนนี้เรื่องเงินอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะแปลว่านะคะคุณอาจจะยุ่งอยู่กับเรื่องอื่นๆนะคะ เลยอาจจะไม่มีเวลาใช้เงินหรือหาเงินเพิ่มเติมมันก็อาจจะเป็นแบบรายได้ปกติที่คุณได้แล้วคุณไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆมากกว่านะคะ เดี๋ยวขอมาดูดาวประจำตัวของคุณนะดาวพุธเลข4เนี่ยนะคะ ดาวพุธเดือนนี้เดินเร็วมากนะคะ คุณจะเข้าไปสัมพันธ์กับ1ภพศาสตร์ชะนะคะเรื่องของแบบสังคม การติดต่อการสื่อสารนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังจะเข้าไปสัมพันธ์กับภพพันธุนะก็คือเรื่องของทรัพย์สินหรือเรื่องของครอบครัวของคุณ แล้วก็เดือนนี้ค่ะ คุณยังมีดาวที่ไปลอยกลุ่มลัคนาเนี่ยเลข3เนี่ยนะคะลอยกลุ่มไปตลอดเดือนนะคะ แล้วก็จะมีมุมดาวก็คือเลข3เลข8เลข9เลข6เนี่ยสัมพันธ์ถึงกันนะอย่างที่บอกคือเดือนนี้เหมือนยุ่งมากเลยค่ะ คืองานราษฎร์งานหลวงแบบมีอะไรที่จะต้องทำเยอะแยะมากมาย อังคารเนี่ยเป็นเรื่องของความขยันอยู่แล้วนะคะ กล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะขยันมากนะ ลุยแรงนะคะ ขยันนี่ก็อาจจะเป็นขยันเดินทางก็ได้นะคะ เลข3กับ8เจอกันเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุลม ราหูในภพการงานขยันเดินทางไปทำงานนะคะพยายามสร้างโอกาสให้กันกับตัวเอง หาโอกาสแล้วก็แบบลุยนะคะ ไปแบบ101 7ย่านน้ำนะคะ3เจอ9เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของการขยันเข้าไปพบกับ partner นะคะซึ่งอาจจะเป็น partner ที่มาจากโลกออนไลน์นะคะหรือคนต่างชาติหรือเอาตัวเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องนี้ในเวลานี้ค่ะ เลข3เจอเลข6นะคะมันเหมือนว่าคุณอยากจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับทรัพย์สินของคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการขยันแบบตกแต่งบ้านเลยอะดาวศุกร์คือความสวยงามไงซื้อของเข้าบ้านตรงนั้นตรงนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นการแบบวางแผนอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวเรื่องของการงานก็ได้นะคะ หรือเรื่องของแบบการทำอะไรร่วมกันระหว่างคนในครอบครัว เพราะว่าดาวไปลอยอะเลข3เลข8เลข6เลข9เนี่ยมันเป็นเกณฑ์จตุสดายนะคือทำให้ตัวเราอะต้องมีความสัมพันธ์นะคะคือมีงานอะไรที่ต้องทำกับเรื่องของครอบครัวกับเรื่องของทรัพย์สินมีอะไรต้องทำกับ partner หุ้นส่วนคู่ครองมันเป็นแบบมุมที่หนีหายจากกันไม่ได้อะเหมือนห้องยังไงดีห้อง connecting อย่างเงี้ย connecting door อะเปิดประตูไปยังไงก็เจอนะคะคือเดือนนี้มันหมกมุ่นหลายเรื่องมากงานลาดงานหลนจริงๆนะคะบ้านก็ต้องทำก็ต้องไปนู่นไปนี่นะคะเจอคนนู้นคนนี้งานก็ต้องทำ partner ก็ต้องเจอนะคะแล้วตัวเองมาอยู่ในภพสาช้าอีกสังคมก็ต้องเข้าแบบงานลาดงานหลวงจริงๆอ่ะเลยแบบยุ่งๆอยู่เรื่องของแบบตัวเองและชาวบ้านและเรื่องของงานนะคะเลยแบบการเงินเนี่ยไม่มีดาวอะไรไปสัมพันธ์เลยนะคะซึ่งดาวพุธของคุณน่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะโคจรดีนะอยู่ในภพศาสตร์ช้านะมันเป็นเรื่องของการติดต่ออะไรบางอย่างคุณอาจจะกำลังติดต่อกับเพื่อนหรือญาตินะหรือ เรื่องของแบบการทำแบบประชาสัมพันธ์ การเป็นนายหน้าหรือติดต่อนายหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องของเนี่ยพุธกับเสาร์เจอกันมันเหมือนสิ่งที่คุณติดต่อหรือที่คุณกำลังจะพูดเนี่ยมันอาจจะไปสัมพันธ์กับผู้ใหญ่นะคะกับนายคุณมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เหมือนกับจะต้องคุยกันระหว่างญาติพี่น้องนะหรืออาจจะต้องคุยกันระหว่างนายกับเพื่อนร่วมงานในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างด้วยกันแล้วก็มันจะเอื้อคุณหรือมีผลประโยชน์หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นการติดต่อกับคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าคุณนะคะก็อาจจะเป็นแบบ partner รายใหญ่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะมีการพูดคุยติดต่อเจรจากันนะว่าจะแบบทำยังไงจะไปในทิศทางไหนบ้างนะคะก็มองว่าคือโหยุ่งอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าในช่วงครึ่งปักหลังแล้วตัวคุณจะเป็นยังไงยุ่งแล้วดีหรือเปล่ามองว่าครึ่งปักแรกอ่ะยุ่งแล้วดีนะ ทีนี้พอกลางเดือนนะคะดวงดาวเริ่มขยับนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายมาอยู่ในภพพันธุในวันที่17กันยายนตามมาด้วยดาวพุธก็คือดาวตัวคุณเนี่ยนะคะโคจรย้ายมาอยู่ในภพพันธุอีกนะคะในวันที่19กันยายนเลยมองว่าในช่วงครึ่งแรกนะคะมันยังไม่ชัดเจนเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะแต่ว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามันจะมีแบบดาวคู่ศัตรูส่งอิทธิพลถึงตัวคุณนะคะเลข4คือดาวตัวคุณเนี่ยนะคะจะเจอเลข3กับเลข8อันเนี้ยดาวคู่ศัตรูเลยแล้วทำมุมถึงกันคือมันเหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้อะตัวคุณเหมือนจะเข้าไปสัมพันธ์กับ1พันธุคือทรัพย์สินของคุณนะคะ เลยเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่คุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะว่าบ้านพังรถพัง นะคะเสียทรัพย์ทีนี้ดาวพุธร่วมกันกับเลข1ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะถ้าเกิดบ้านไม่พังรถไม่พังก็อาจจะเป็นแบบเรื่องของค่านายหน้าหรือสิ่งอะไรก็ตามที่คุณติดต่อเอาไว้อะเรื่องบ้านเรื่องรถของคุณนะคะมันอาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปจากจุดที่มองว่าดีในช่วงต้นเดือนใช่ไหมคะมันเสียค่ะบางทีคุณอาจจะกำลังจะรอเรื่องเงินนะคะจากเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะหรือแบบเรื่องของสัญญาเรื่องของการกู้เงินอะไรเงี้ยที่มองว่าเอ๊ะมันเหมือนทิศทางแนวโน้มมันน่าจะดีกลับกลายเป็นว่าพอช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะเรื่องเปลี่ยนนะคะอาจจะมีการแบบยกเลิกหรือมีปัญหาเรื่องของเอกสารคือมันไปต่อไม่ได้นะเพราะว่า อุปสรรคหรือศัตรูเนี่ยมันส่งอิทธิพลถึงดาวพุธคือตัวคุณเลยหรือถ้าไม่เช่นนั้นนะคะพอคุณเจอดาวคู่ศัตรูเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพเพราะว่าคุณมีดาวอังคารลอยกุมอยู่กับตัวใช่ไหมคะอังคารดวงนี้เข้ามาจากภพอริแปลว่าเฮ้ยปัญหามันวิ่งเข้ามาถึงตัวเรานะแล้วก่อนหน้านี้มันเหมือนแบบถึงปัญหาจะวิ่งถึงตัวคุณหนี้สินจะวิ่งถึงตัวคุณเนี่ยคุณก็อาจจะมีอะไรบางอย่างแบบมีตัวช่วยนะคะแต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวอังคารดันมาเจอเนี่ยเลข3เจอ1 3เจอ4ก็เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะแล้ว4เนี่ยนะดาวพุธก็เป็นตัวเรามันเหมือนแบบเอ้ยพอช่วงครึ่งหลังมันเหมือนไม่มีตัวช่วยหายไปนะเกิดกลายเป็นว่า เรานะคะอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะแบบทำงานอะไรต่างๆมามากสุดท้ายแล้วเจ็บป่วยก็ต้องแบบเสียค่ารักษาพยาบาลตัวเองอีกเรื่องของอาหารการกินเรื่องของเข่งขาการเดินเหินนะอันนี้อาจจะต้องระวังนะพุธคือปากไงปากคือการกินน่ะเจอดาวคู่ศัตรูเต็มเลยนะบางทีกินหวานไปกินไม่ดีกินอาหารเป็นพิษก็ได้นะคะ หรือดาวอังคารอย่างเงี้ยแบบเคลื่อนไหวเยอะเดินทางเยอะนะกลับมาก็ป่วยเลยไม่สบายเป็นหวัดนะคะหรือแบบปวดแข้งปวดขาปวดข้ออ่ะหรือแบบ เดินไม่ระวังลื่นล้มหกล้มอันนี้ก็อาจจะต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะหรือถ้าเกิดเราไม่ป่วยนะเราไม่เจ็บเนี่ยก็กลายเป็นว่าภพพันธุนี่แหละก็แทนบุคคลได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือคนในบ้านนะคะ อาจจะไม่สบายมีปัญหานะคะสุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นพอช่วงครึ่งหลังอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าเอ้ยรายจ่ายคุณอาจจะมาแบบถึงตัวโดยที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะเพราะว่าดาวคู่ศัตรูมันทำมุมไงแล้วมันมาจากคำว่าพันธุพันธุก็คือครอบครัวทำให้เสียเงินทรัพย์สินทำให้เสียเงินหรือตัวเราเนี่ยต้องอยู่กับพันธุอยู่ที่บ้านเลยนะคะบางคนกำลังทำงานดีๆอยู่เลยนะคะสุดท้ายก็เจ็บป่วยไม่สบายต้องแบบว่าทำงานสั่งการจากที่บ้านหรืองานของเรามันมีปัญหาช่วงแรกมันดูแบบคล่องจังเลยนะทุกอย่างมันดูดีเพราะว่าดาวสัมพันธ์ดีหมดพอช่วงครึ่งหลังก็ต้องแบบเหมือนมาเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะก็เป็นอุปสรรคได้นะในภพพันธุนี่แหละนะจะเป็นตัวแบบสร้างเรื่องให้กันกับคุณในช่วงครึ่งเดือนหลัง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ